สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาตกปลาดุกตามคลิปที่สัญญาเอาไว้นะครับ วันนี้หมายเดิม แต่เราจะไปตกปลาดุกยักษ์กัน ดูซิว่าสองคันนี้จะรอดหรือไม่นะ มาถึงในหมายเรียบร้อยนี่หมายนี้ ที่มีปลาดุกยักษ์ด้วยนะ มาลองดูกันจะได้ตัวไหม
โอเคผมตีไว้แล้วนี่ทุกคน
ลากแล้ว มา ใหญ่ด้วย มา คันเบ็ดก็กินทุกคน คันเบ็ดก็กิน ชิบหายแล้วไง อู้ อุ้ย ไม่ใช่ ไปแล้ววะ อ้าวหลุด หลุดครับทุกคน ทุกคน คันเบ็ดก็กิน อู้ โอ้ ต้องหาวิธีเอาขึ้นก่อน โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ ดูกัน นี่ครับทุกคนไซยักษ์นะ เป็นปลาดุกนะครับผม คันนี้นะเนี่ย ขอให้โอ้โห สวย